วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วเราก็มารวมส่วนผสมในเมืองไทยค่ะแล้วก็ทำเป็นแบรนด์ของตัวเอง
ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยกินเราได้ผล
อืม
ก็เลยอยากที่จะทำเอง
ค่ะ
เพราะว่าก็กินเองอยู่แล้ว แล้วเราก็อยากจะได้คุณภาพของวัตถุดิบที่ดี
ค่ะ
เราก็จะเลยเลือกสรรเองนะคะ
ครับผม
นำเข้ามาจากประเทศอะไรคะวัตถุดิบ
คอลลาเจนมาจากอเมริกาค่ะ
อ
อืม
ส่วนกลิ่นแล้วก็ตัว
๋อ
Active Berry นี่จากอิตาลีค่ะ
โอ
ครับนะครับรวม้ไปถึงด้วยนะครับบอกว่าในเรื่องของคอลลาเจนต่างๆด้วยตอนนี้นี่โอ้มีเยอะแยะมากมายแต่ของเราจุดเด่นและคืออะไรเอ่ย
ค่ะ
จุดเด่นคือเราเลือกวัตถุดิบเอง เราเลือกอันที่สามารถดูดซึมได้ดีนะคะก็อย่างที่เคยบอกไปว่าจะมีบางยี่ห้อจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
fish collagen
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ของเราจะเป็น fish collagen ผสมกับเปปไทด์คอลลาเจนซึ่งจะดูดซึมได้ดีกว่า
อืม
เปปไทด์นี่เล็กมากๆเลยทีเดียว
นะคะ เล็กมากๆ
ดูดซึมได้โดยเฉพาะอันนี้เนี่ยเป็นการคอลลาเจนแบบน้ำใช่ไหมคะ
นะฮะ
ใช่ค่ะแบบชงดื่มค่ะ
กินปุ๊บนี่คือแบบดูดซึมได้เลย
คือคอลลาเจนแบบน้ำจะดีกว่าคอลลาเจนแบบเม็ดก็คือตรงที่ว่ามันจะสามารถที่จะดูดซึมได้ดี
ค่ะ
เพราะว่าเราชงแล้วมันละลายแล้วค่ะ
อ่
ครับ
และถ้าเกิดร่างกายเราได้ดูดซึมตอนที่มันท้องว่าง
า ค่ะ
ก็จะยิ่งดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น ตอนนี้จะเป็นเหมือนแบบกำลังเหมือนเป็นที่ popular กระแสนิยมมากของผู้หญิงสาวๆนะคะเพราะว่าอยากที่จะมีผิวที่สวย
ครับ
ใช
นะคะ แล้วก็ขาวใสเด้ง
่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าคอลลาเจนให้มากกว่าความสวยนะมันให้เรื่องของสุขภาพด้วยค่ะกระดูกกระเดี่ยวเราเนี่ยบางทีเราจะ
ครับ อืม ครับผม
กระดูกกระเดี่ยวเลยใช่ไหม
รู้สึกว่า ข้อต่อ
อ่าจริงจริงจริง
ข้อต่อต่างๆนี่
เวลา
จริง
สำคัญ
เราไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าอยู่ในที่หนาวๆเรารู้สึกว่ามันจะแข็งๆแล้วจะเจ็บคอหัวเข่า
ค่ะ
ครับ
คอลลาเจนค่ะมีส่วนช่วยในเรื่องของเยื่อหุ้มกระดูกนะคะเพราะว่าในบริเวณข้อต่อของกระดูกของเราเนี่ยจะมีตัวที่แบบคล้ายๆเหมือนเรากิน
อ่า
ครับ
ขาไก่อย่างเงี้ยนึกออกไหมจะ
อืม
ค่ะ
เป็นหนึบๆหนึบๆ
มันจะมีแบบเหมือน
<laughs> เหมือนเป็นเอ็นเหมือนเป็น
ดึง
เอ็นอยู่
อะไร
อันนั้นคือคอลลาเจนค่ะ
คอลลาเจนอ๋อ
ใช่ อย่างนี้จะบอกว่าพออายุเล็กน้อยๆอยู่เนี่ยเด็กๆคอลลาเจนเขาจะเยอะอยู่แล้วพัฒนาได้ตัวเอง
ใช่ค่ะ
แต่พอเริ่มเป็นผู้ใหญ่
แต่พออายุมากขึ้นคอลลาเจนจะผลิตน้อยลงเรา
อืม
จริงๆตาม
จะต้องเติมเข้าไป
การวิจัยคือ 25 ปีขึ้นไปคอลลาเจนจะผลิตน้อยลงมากๆนะคะ
ค่ะ อ่า
อืม
แต่ถือว่าสมัยนี้สาวๆอายุ 20 ขึ้นไปแล้วเหมือนลดน้ำหนัก
อืม
ค่ะ
อืมนะฮะทานน้อย
พยายามจะลดน้ำหนักพยายามทานน้อยนะคะคอลลาเจนก็ได้มาจากการกินนะคะ
ครับ ครับแล้วบางท่านนี่
ก็จะไม่พอ
ผักผลไม้ก็ไม่ค่อยทานหรอกครับ
ค่ะ
ไม่กินผักไม่กินผลไม้ก็ไปกันใหญ่เลยนะคะแต่ว่าในคอลลาเจนของเราเนี่ยจะบอกว่าคอลลาเจนทำงานได้ดีต่อเมื่อมีวิตามินซี
ใช่ โอ้
อ่
ครับ
ซึ่งเราใช้
า
acerola cherry เข้าไป
ไม่เชื่อค่ะชิมได้ไหม
อ๋อ อ๋อขอเสียงปรบมือนะต้อนรับพี่ซันนี่ด้ว
โอ้ เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ย โอ้ สวัสดีครับ
มาช่วยเราตลอด
นี
มาช่วยตลอดเล่ย
ไม่ได้เลยนะ
โอ้สาวสวยท่านนี้
เชิญค่ะ
เขามีให้ชิมด้วย
มีให้ชิม
ครับ
แล้ววันนี้แบบน่าชิมมากเพราะว่าผู้หญิงน้อยผู้ชายเยอะ
เดี๋ยวพี่ซันนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมพี่ซันนี่ครับ
พี่ซันนี่จะชิมอะไร
ชิมคอลลาเจนนะฮะ
จะชิมอะไร
คือชิมคอลลาเจนก่อน
อ๋อ
คอลลาเจนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
เป็นเจนก่อน
คือวิตามินซีเนี่ยจะนำคอลลาเจนเข้าไปสู่การในการสร้างบอกก่อนว่าคนเราเนี่ยที่ยืนอยู่ได้เนี่ยมี
ค่ะ
ครับ
กระดูกมีหนังมีเนื้อหนังมังสาได้เนี่ยคือคอลลาเจนนะ
ครับ ครับ
คอลลาเจนด้วย
ค่ะ
คอลลาเจนด้วยเพิ่มเติม
คือถ้าในโปรตีนไม่มีคอลลาเจนมันก็จะนอนแกะอยู่อย่างนี้ไม่สร้างไม่ทำอะไร
ก็จะเหี่ยว
ใช่มันก็จะเหี่ยวๆ
บางคนบอกว่าอุ้ยเติมคอลลาเจนให้กับผิวหน้าแต่งตึงหรือเปล่าเปล่า
ไม่สามารถห่อหุ้มได้
เออ
เลยทั้งตัวนะได้ทั้งตัวหมด
อืม
จริงๆมันจะเด้งไปหมดทุกส่วนเลย
เลย
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ใครที่เดินในงานแล้วรักสุขภาพอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะรวมถึงมีผิวพรรณที่ดีก็เวลาจุ๋ยมาเนี่ยจะได้โปรโมชั่นพิเศษ
ครับ โอ้โปรโมชั่น
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย
ดีแล้วฉันชอบตรงนี้แหละ
คือ
เออ
<laughs> ถ้าในช่วงจุ๋ยมาในช่วงชั่วโมงนี้ค่ะก็ได้ไปเลย1แถม1
ครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง
จากราคากล่องละเท่าไหร่นะคะ
ว้าว
2,150 บาทค่ะ
2,150 นะคะซื้อ1แถม1
ค่ะ
อืม
จะเหลือตกกล่องละ
พันนิด
ค่ะ
1,075 บาทเอง
ๆโอ้1,075 บาท
แต่
โอ้ย
นะ
ได้แค่ 50
ถูก
ในกล่อง
50 เท่านั้น
เท่านั้น
มีเป็น20 ซองเลยนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
เนาะกินได้เลยแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการรับประทานเนี่ยนะฮะทานยังไงวันละกี่ซองครับ
มี2แบบค่ะคือทานตอนเช้าตอนแบบตื่นนอนเลยแบบท้องว่างๆเลยกับก่อน
ครับ
ฮะ
นอนนะคะแต่ก่อนนอนเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าไม่ใช่คุณกินอิ่มแล้วนอนเลยนะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องแบบกินข้าวแล้วก็เหมือนเว้นก่อน
ให้ย่อยนิดนึง
เหมือนให้ย่อยนิดนึง
นอนสัก3 ชั่วโมง ใช่ค่ะไล่ท้องว่างก่อนนอนสัก3ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก็ทานได้ก็มี2เวลาที่จุ๋ยเลือกทานนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ครับโอเคเคล็ดลับง่ายๆในเรื่องของการทาน
ดิฉันบอกให้ฟังและยิ่งเป็นของคุณจุ๋ยนะ
ค่ะ
ครับ
พอซื้อไปเสร็จแกะกล่องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าคุณทานตอนประมาณสักประมาณ 6 โมง 2 ทุ่มประมาณเนี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหาน้ำส้มมาแก้วหนึ่งแล้วเทแล้ว คนแล้วกินพร้อมกัน
มันชงได้มันชงได้มันละลายอยู่แล้ว
อ๋อ กินพร้อมกับน้ำส้มไปเลย
คอลลาเจนอย่างนี้คือไม่ใช่แบบต้องมานั่งรอน้ำร้อนรออะไรไม่ใช่นะ
ค่ะ
ครับ
คุณเขย่ากับน้ำปกติได้เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ยิ่งถ้าทานกับน้ำส้มนะตื่นเช้ามาคุณจะแบบยังไงคุณก็ต้องทักอ่ะ
แล้วจุ๋ยแนะนำสำหรับคนที่มีลูกแล้วแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ช่วงให้นมลูกนะคะให้ทานคอลลาเจนเข้าไป
ครับ
อันนี้ต้องฟังไว้ก่อนนะเพราะว่า
เสริม เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ย
คนจะเคสพอดี
<laughs> เดี๋ยวนะจะมีลูกแล้วเหรอคะ
เวลา
มีลูกแล้ว
อ๋อมีลูกแล้วนะ
ผู้หญิงเราเวลาพอมีลูกแล้วเนี่ยเขาจะดึง
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างจากเราไปหมดแคลเซียมคอลลาเจนทุกอย่างผู้หญิงจะดูโทรมมาก
คือต้องแบ่งหารสองอ่ะต้อง
ใช่
อืม
หารไปด้วย
ใช่ก็อยากให้แบบเหมือนเอาเข้าไปเติมเต็ม
อืม
สามารถ
ครับ
ใช่
ชงได้ทั้งน้ำเย็นน้ำ
คือน้ำอุณหภูมิ
ธรรมดา
อุณหภูมิ
ห้องเนี่ยค่ะมันจะละลายได้ดีที่สุดแต่
ค่ะ
น้ำปกติ
ถามว่าน้ำ
อ๋อ
เลย
เย็นก็ได้เพราะว่าจุ๋ยก็เป็นคนชอบทานน้ำเย็นแต่ว่าน้ำ
ค่ะ
นะฮะ
เย็นเนี่ยจะต้องเอาออกมาออกจากตู้เย็นสักแป๊บหนึ่ง
อืม
ให้มันหายเย็นนิดนึงไม่ใช่ว่าเย็นจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ชงกับอุณหภูมิห้องแล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ค่ะ
อืมอย่างนี้จะ
แล้วก็อีกสูตร
อ๋อ
ดีกว่า
หนึ่งดิฉันไปลองแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
คุณใส่ mix fruit ลงไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอคุณคนละลายกับน้ำปกติที่อุณหภูมิห้องเนี่ยคุณสามารถไปนำไปใส่ในเครื่องปั่นแล้วปั่นนะ
อืม ครับ ครับ อ๋อไปเพิ่มเติมได้โอ
เป็นน้ำปั่นทานได้โอ้ยสบายมาก
บางคน้ค่ะจะมีลูกค้าแบบว่าเขาอยากจะเลิกทานกาแฟ
ค่ะ
เพราะกาแฟมีคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็เลยใช้ของจุ๋ยเนี่ยกินในช่วงที่เขาจะต้องกินกาแฟ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยกิน3ซองได้ไหมจุ๋ยก็บอกว่ามันได้ค่ะพี่แต่ว่ามันจะเปลืองนะ
ครับ
ใช่
คือมันเปลือง
กินได้เปลืองแนะนำ
เปลืองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วพูดถึงในเรื่องของมิลลิกรัมนิดนึงนะฮะสำหรับคอลลาเจนอันนี้
ค่ะ ก็คอลลาเจนจุใส่เต็ม max เลยที่อย.ให้ก็คือ 10,000 มิลลิกรัมนะคะ
ใช่
10,000
10,000 มิลลิกรัมเลย
เดี๋ยวบอกก่อนอย.เนี่ยอนุญาตได้แค่
แต่ว่า
10,000 นะถ้าใครไปเดินเดินตรงไหนแล้วเจอไป 15,000 16,000 เนี่ยมาบอกดิฉันเลยนะดิฉันแจ้งจับนะตอแหลนะ
ครับ นะห้ามเกินห้ามเกิน
แต่ทีนี้อยู่ที่ร่างกายคุณถ้าคุณทานของคุณจุ๋ยไปเรื่อยๆเนี่ยสัก
ค่ะ
ปั๊บ
พักหนึ่ง
หลังจากนั้น
นะคะพอร่างกายปรับตัวได้กับคอลลาเจนที่ได้รับไปเนี่ยการดูดซึมจะดีขึ้น
ครับ ดีขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้น 10,000 มิลลิกรัมมันจะดูดซึมได้หมด
สารอาหาร
10,000 มิลลิกรัมเลย
และอย่างที่บอ
ค่ะ
ครับ
กว่าท้องว่างก็จะดูดซึมได้ดีที่สุด
ถูกต้อง
โอ
อืม
ค่ะ
เคนะฮะก็
นี่เป็นเคล็ดลับนะถึงสวยขนาดนี้
ถูกต้อง
นะ
นะฮะก็ใครที่อยากได้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ช่วงเวลานี้เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
1 แถม 1
ซื้อ 1แถม 1
แถมหนึ่งห้าท่านเท่านั้น
ใช่ ห้าท่านก็คือใครได้ยินว่าจุ๋ยบอก
โอ้
ตอนนี้
หนึ่งแถมหนึ่งลองไปติดต่อที่บูธว่า
ครับ
หมดไปหรือยังเพราะเมื่อกี้เหมือนมีโทรมาบอกว่าซื้อไปแล้วคนหนึ่งค่ะ
5 ท่าน ครับ อ๋อเหลือ4เหลือ 4
อ๋อเหลือสี่เหลือสี่เร็ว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 
อ่ะตอนนี้เหลืออีก40เท่านั้น40ที่เดินไปที่บูธคุณจุ๋ยตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ค่ะตอนนี้ยกมือหน่อยยกมือหน่อยอ่า
2 กล่องในราคา
ครับ
2,150 บาทเท่านั้นเองเหลือ
2,150 บาท
ค่ะ
ครับ
กล่องละ 1,075 บาท
นะ
ค่ะ
วันนี้จะเต็มดูเหมือนจะไปไหนเนาะ
ฮะเชิญได้ เดี๋ยวไปงานต่อ
ไปงานต่อ
ว่าแล้วเชียว
<laughs> โอเค
เช่นกันเลย
ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวก็ไปเหมือนกัน
ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฝากผลงานนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะก็มี ตอนนี้ละครค่ะเรื่องบ่วงวันวานนะเมื่อกี้มีคนมาถามว่าตกลงปัจจุบันมันจะตายเหมือนอดีตไหมอ้าวก็ต้องไปรอดูกัน
ค่ะ อ่า
ตายแล้ว
จะบอกตอนนี้ได้ยังไง
ต้องติดตาม
ต้องไปรอดูก่อน
ละครทั้งเรื่องเขารอจุดตอนนี้แหละ
ใช
เออใช่ค่ะ
ถ้าไป่บอกเขาเขาไม่ต้องดูแล้วสิ
ค่ะแล้ว
แย่
ถ่าย
ก็
เลย
รูปถ่ายรูป
มี
ครับ
รายการของรายการค่ะชิงช้าสวรรค์กับหนูน้อยกุยจูแป๊บนึงนะคะ เสียงแบบเหมือนปลั๊กหลุด
โอเค
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
สื่อมวลชนสื่อมวลชนของเราเอง
สิบโอเคโอ
ค่ะ
โอ้ยแจกโลกดิฉันทุกวัน
เค ครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะก็คุณจุ๋ยฝากไว้บ่วงวันวาน
บ่วงวันวานละครนะคะแล้วก็รายการ
บ่วงวันวาน
ครับ
สองรายการชิงช้าสวรรค์กับหนูน้อยกุ้ยจู้ค่ะเสาร์อาทิตย์เปิดก็เจอจุ๋ยพุธพฤหัสก็
ค่ะ
ครับ
เปิดบ่วงวันวานเจอกัน4 วันต่ออาทิตย์
ชิงช้าสวรรค์ฝากหอมแก้มเด็กๆด้วยนะน่ารัก
เออ
หอมตลอด
โอเค
หอมตลอดคือฝากหอมแทนด้วยอีกทีหนึ่ง
เออ
หอมตลอดเลยแบบเหมือนจะเอา
ครับ
น้องเก่งอ่ะ
จมูกฝังไปในแก้มเด็ก
ครับ
ใช่
เอาล่ะนะฮะ
น้องเก่งขอเสียงปรบมือสำหรับคุณจุ๋
ไปละ
ขอบคุณค่ะ
ยด้วยค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
มากครับนะครับ
คุณค่ะ อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นตามคุณจุ๋ยไปได้เลย
ครับผม ต่อไป
40นะคะอีก40ต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อเนื่องเลยฮะจาก Art Beauty
จ้ะ
ค่ะ
อะไรนะ
อะไรอะไรเดิมๆที่มีอยู่ อะไรอะไรเดิมๆที่คุ้นตา อะไรอะไรที่เราเคยสอบหาอะไรอะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนไป อะไรอะไรเดิมๆที่เคยมี อะไรอะไรเดิมๆที่เข้าใจ อะไรอะไรเดิมๆจากไปไหนอะไรที่ทำให้เราไม่รักกันอย่าบอกฉันว่ามันหายไป อยากบอกว่าใจเปลี่ยนไปไม่รักกันไม่อยากรู้เรื่องเธอและฉันที่เคยมีกันวันนั้นแค่ฝันไป และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักแค่ไหนกับช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันทนทรมานด้วยความปวดร้าวกับเรื่องของเราอีกนานเท่าไหร พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเธอพบเธอ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเธอคุยกัน พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อเรานั้นไม่มีซึ่งกันและกันเหมือนเคย พรุ่งนี้จะเป็นยังไงถ้าเราจบ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเมื่อชิดใกล้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเธอไปไหนและเธอจะไปกับใครที่ไม่ใช่ฉันอยากบอกฉันว่ามันหายไปอยากบอกว่าใจเปลี่ยนไป ไม่รักกันไม่อยากรู้เรื่องเธอและฉัน ที่เคยมีกันวันนั้นแค่ฝันไป และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันทนทรมานด้วยความปวดร้าวกับเรื่องของเราอีกนานเท่าไหร เพราะว่าฉันยัง ต้องการเธอ และตัวฉันยัง ไม่แน่ใจ ว่าตัวฉันจะทำได้ ให้ลืมเธอไป ให้ลืมรักเรา และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนกับช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายที่เริ่มชินกับความเหงาฉันทนทรมานในความปวดร้าวกับเรื่องของเรา และฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้วันเวลาดีๆที่มีหมดความหมายและฉันจะทนได้นานสักเพียงไหนกับช่วงเวลาที่มันเดียวดายไม่มีเธอและฉันต้องรออีกนานสักเพียงไหนใจที่มันละลายจะเริ่มชินกับความเหงาฉันทนทรมานในความปวดร้าวกับเรื่องของเราอีกนานเท่าไร
พี่มา พี่จุ๋ยมากี่โมงเนี่ย
พี่มาใหม่ บอกเวลาอีกนะพี่บอกว่าพี่มาบ่าย 3
บ่าย 3
แต่ว่าอยู่นานพรุ่งนี้อยู่นานเลย อยู่สอบกี่โมง
ยังไม่รู้สอบกี่โมงน่าจะช่วงเช้า
เออถ้าบ่ายว่างมาพี่อยู่เรียน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เจอพี่เลยเนาะ
ไม่มาหาวันนี้มาหาจุ๋ยไง
เอ้ยใช่เหรอ อะไรเนี่ยบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีแซวมีแซว
แซวตลอด
ถูกต่อยเหรอ ถูกต่อยเหรอ